ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อเพื่อทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยนะครับผมมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมเราก็จะเข้ามาทำการรีวิวกิจกรรมนะครับ สกินปืนใหม่นะครับผม พี เก้าสิบ นั่นเองนะครับก็ สำหรับสกินปืนใหม่ พี เก้าสิบ สกินนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสกินที่ดี มากๆเกือบไปดีที่สุดเลยก็ว่าได้เลยนะครับเพราะว่า สำหรับสกินนี้นะครับจะช่วยเพิ่ม อัตราในการยิงนะครับผมสองขั้นนะครับแล้วก็เพิ่ม damage หนึ่งขั้นนะครับไม่ยิงได้เร็วขึ้นเลยนะครับแล้วก็ทำให้ปืน พี เก้าสิบ ของเรานะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบ ชอบใช้ปืน พี เก้าสิบ อยู่แล้วนะครับผมก็อย่าพลาดเลยนะครับผมในการที่จะ เข้ามาทำการสุ่มนะครับผมเพื่อตามล่าสกินปืน พี เก้าสิบ สกินนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาทำการสุ่มให้ดูกันเลยดีกว่านะครับมาผม ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมเรามีตั๋วสุ่มกาชาสกินปืนนะครับอยู่ สิบเจ็ด ใบนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาทำการสุ่มแบบ สบายๆเลยนะครับประมาณสิบใบแล้วกัน นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมกะว่าเราจะสุ่มทีละใบสิบรอบเลยเนาะ โอเคครับผมก็ในส่วนของของรางวัลในนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย สกินปืนหาวอนะครับผม พี เก้าสิบ นะครับสกินปืนหาวอต่างๆนะเข้ามาดูกันได้เลยนะครับว่ามีสกินปืนไหนบ้างนะครับผมนี่แล้วก็ยังมีสกินระเบิดแบบเช่าด้วยนะครับอยู่ประมาณ สามถึงสี่ สกิน นะครับผมนี่อ่านะครับ นี่แล้วก็ยังมีสกินปืนหาวอน ขอไปผมยังมีสกินปืนแบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะเดี๋ยวเส้นสกินปืนแบบเช่านะครับ พี เก้าสิบ นะครับแล้วก็สกินปืนแบบเช่าแบบเจ็ดวันนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะอยู่หลากหลายสกินด้วยกันนะครับ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาทำการกดสุ่มให้ดูกันเลยดีกว่านะครับใบแรกครับผม ใบแรกสุ่มเราได้รับมาเป็นสกินปืนนะครับฟาร์มาแวมไพร์นะครับผมในใบที่หนึ่งนะครับผมก็คือว่าเป็นสกินปืนที่สวยงามนะครับผมในใบแรก นะครับผมมาครับใบที่สองต่อเลยครับผมปุ๊บ ใบที่สองนะครับเราได้รับมาเป็นสกินปืนนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ Sneaky Cloud นะครับผมแบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นเดียวกันเลยนะครับ ใบที่สามครับผม อ่าใบที่สามนะครับเราได้มาเป็นสกินปืน เอ็ม โฟร์ นะครับผม เอ หนึ่ง นะ แบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นเดียวกันซึ่งจากการที่ผมสุ่มดูสามรอบผมรู้สึกเหมือนว่าสกินปืนแบบเช่านะครับผมจะออกง่ายกว่าสกินปืนถาวรนะครับผมมาครับรอบที่สี่ครับผม รอบที่สี่นะครับได้แล้วมาเป็นนะครับผม skin ปืนถาวรนะครับผมขอ sniper เนาะ เก้าเก้าแปด เค นะครับผมมาได้ถาวรเลยนะครับผมในรอบที่สี่นะครับ รอบที่ห้าครับผมปุ๊บ รอบที่ห้าผมได้รับมาเป็นนะครับ skin ปืนฟาร์มาแวมไพร์อีกแล้วนะครับผมก็ skin นี้นะครับผมแล้วสุ่มได้รอบแรกเลยนะครับแล้วก็รอบที่ห้านะครับผมแล้วก็สุ่มได้ เพิ่มอีกนะครับอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เราขับไปผมปุ๊บ รอบที่หกนะครับได้มาเป็น skin ปืนสกาบูทมูนนะครับผมก็สำหรับ skin ปืนสกานี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง skin ที่ถือว่าดีนะถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ เราขับไปผมรอบที่เจ็ดครับปุ๊บ รอบที่เจ็ดได้มาเป็น skin ปืน เอ เค สี่เจ็ดนะผมแบบ เช่าเจ็ดวันนะผมคุ้มมากๆเลยนะครับผมรอบนี้ก็แบบเช่าเจ็ดวันมาแล้วนะครับมาผมรอบที่แปดครับผมปุ๊บ รอบที่แปดผมได้รับมาเป็นนะครับ skin ปืนนะครับสกาบุ๊มูอีกแล้วครับผมรอบนี้นะครับ skin ปืนสกา skin นี้บอกไว้เลยนะครับว่าเป็น skin ที่ผมสุ่มแล้วมันออกง่ายมาก นะครับผม skin นี้แล้วก็ skin ปืนสกาเขาเป็นผม skin ปืนฟาร์มะแวมไพร์นะครับก็ถือว่าออกง่ายอีกหนึ่ง skin นะครับ ขับไปผมรอบที่เก้าครับปุ๊บ รอบที่เก้าผมได้รับมาเป็นนะครับ skin ปืน ยู เอ็ม พี นะครับผมแบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นเดียวกันเลยนะครับก็สำหรับ skin นี้ผมรู้สึกเหมือนว่าคือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเล่น lucky นำโชคของผมนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสองแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ออกมาอยู่ดีนะครับรอบที่สิบครับผมปุ๊บ รอบที่สิบนะครับเราได้มาเป็น skin ปืนนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ Sneaky Cloud นะครับผมมานะครับในรอบที่สิบเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เล่น lucky นำโชคกับผมนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามแล้วนะครับผมก็ยังไม่ออกมาอยู่ดีซึ่งผมว่า skin ปืน พี เก้าสิบ เห็นไหมครับมันเป็น skin ปืนที่ดีมากๆนะครับถ้าไม่ดีจริงน่าจะออกง่ายกว่านี้เห็นไหมครับว่าผมสุ่มมาแล้วสิบใบนะครับยังไม่ออกมาเลยนะครับน่าก็การันตีได้เลยครับว่าสำหรับ skin ปืน พี เก้าสิบ นะครับเป็น skin ปืนที่ดีแล้วก็ออกค่อนข้างที่จะยากนะครับผมก็ สำหรับใครที่แบบ มีงบ diamond เยอะๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาทำการสุ่มเพื่อการล่าได้นะครับผมในส่วนของ skin ปืนนะครับ พี เก้าสิบ นั่นเองนะครับที่จะช่วยเพิ่มปากกาในการยิงถึงสองขั้นนะครับแล้วก็ ช่วยเพิ่ม damage หนึ่งขั้นนะครับแต่ว่าจะลดความเร็วในการ reload กระสุนนั่นเองนะครับผมก็กิจกรรมนี้ ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่มีความน่าสนใจนะครับผม ก็สามารถเสี่ยงดวงเข้ามาทำการสุ่มได้นะครับผมสำหรับใครที่ อยากจะได้รับ skin นี้นะครับผมก็เข้ามาสุ่มกันได้ นะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมถัดไปกันดีกว่านะครับที่ผมจะเข้ามาทำการพูดนะครับผมในคลิปนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมถัดไปครับผม กิจกรรมถัดไปนะครับผมก็ขอเป็นกิจกรรมนี่ดีกว่าครับ Carnival นะครับผม เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเปิดขายกล่อง skin ปืนนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ skin นี้นะครับผมก็เปิดขายกล่องแบบสุ่มเนาะนี่ครับผมอ่านะครับที่เราสามารถเข้ามาทำการสุ่มได้ก็สามารถ skin ปืนนี้นะครับผมก็จะช่วยเพิ่มนะครับ damage จำนวนหนึ่งขั้นนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำจำนวนสองขั้นนะครับผมในส่วนของ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ Carnival นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะได้ skin นี้นะครับผมก็เข้ามาสุ่มกันได้นะครับผมในกล่องนี้ก็จะประกอบไปด้วย skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ Carnival นะครับผมแล้วก็ skin ปืน เอ เอ็น เก้าสิบ Carnival นั่นเองนะครับผมก็ เอ เอ็น เก้าสิบ ค่าสเก็ตการ์ดปืนก็เป็น damage หนึ่งขั้นนะครับแล้วก็ ผู้ความแม่นยำหนึ่งขั้นนะครับผมกะว่าจะลดความเร็วในการ reload กระสุนนั่นเองนะครับแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ก็เช่นเดียวกันเลยนะครับผมก็จะลดความเร็วในการ reload กระสุนนะครับผมก็สำหรับกล่องนี้นะครับผมก็จะมี skin แบบถาวรนะครับแบบเช่าเจ็ดวันสามวันแล้วก็แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมก็สามารถเข้ามาทำการสุ่มกันได้นะครับผมสำหรับใครที่แบบชอบใช้ปืน เอ็ม พี สี่สิบ ในการยิงในระยะใกล้อยู่แล้วนะครับผมก็อย่าพลาดกับกิจกรรมนี้เลยนะครับผมการันตีเลยครับว่ากิจกรรมนี้น่าสนใจมากๆนะครับผมในส่วนของ skin ปืนที่ผมแนะนำมาทั้งสอง skin ปืนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ปืนของ เอ็ม พี สี่สิบ ก็ดีครับหรือว่าในส่วนของ skin ปืนนะครับ พี เก้าสิบ ที่มาในส่วนของ Lucky Royale ก็ดีนะครับผมดีมากๆทั้งสอง skin ปืนนี้อย่าพลาดกันเลยนะครับใครชอบระยะใกล้ก็ เอ็ม พี สี่สิบ ครับผมใครชอบระยะใกล้แบบกึ่งกลางนะครับผมก็ พี เก้าสิบ นะครับผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนไม่เสียเงินที่คุณสุ่มแน่นอนครับผมถ้าคุณสุ่มแล้วได้หาวอลยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับผมแต่ถ้าคุณได้แบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงมาก็ถือว่าดีนะครับแต่นี่ผมสุ่มมาแล้วผมไม่ได้รับแบบเช่าเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้รับแบบถาวรเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราสุ่มแบบขำๆแล้วกันนะครับผมมารีวิวกิจกรรมให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ไปว่านะครับผมแค่เพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมนะครับในการที่เราได้เข้ามารีวิวในส่วนของกิจกรรม skin ปืนใหม่นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าในคลิปหน้าในเกมของ Garena Free Fire ของเรานะครับผมจะเข้ามาทำการรีวิวกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผม ที ดับเบิลยู เอส นะครับผมก็ จะก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆนะครับผมกันละคนจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายกับเพื่อน สวัสดีครับ
ครับผมฝากติดตามนะ Channel TWS Channel ด้วยนะครับผมช่องนี้เฟี้ยวไปกดกันนะครับผม